สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับที่กำลังรอรับชมการแข่งขันในวันนี้นะครับการแข่งขันในวันนี้เป็นคู่ไทยญี่ปุ่นถือว่าเป็นคู่ที่แฟนวอลเลย์บอลทั้งไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับจับตาดูดูอยู่นะครับเนื่องจากว่าเป็นคู่ที่ฟอร์มดุเดือดแล้วก็ดุดันทั้งสองทีมและลักษณะการเล่นก็คล้ายๆกันวันนี้นะครับเจอกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลหลายคนก็ตั้งตารอแล้วซึ่งในคลิปนี้นะครับก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นก็อยากให้แฟนวอลเลย์บอลที่กำลังติดตามชมดูดูอยู่นะครับตอนนี้ส่งคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้นักกีฬาแล้วก็คอมเมนต์ให้นักกีฬาผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้เล่นอย่างพิมพิชยาก็พร้อมที่จะลงสนามรวมถึงปิยะนุชนะครับพร้อมที่มาเป็นตัวรับอิสระในเกมวันนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าลุ้นจริงๆนะครับถึงแม้ว่าสถิติไทยเราจะเป็นรองญี่ปุ่นแต่ก็เชื่อในฝีมือน้องๆว่าการแข่งขันวันนี้ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแน่ๆ เพราะว่าการแข่งขันที่เราเห็นตลอดนัดที่ผ่านมานะครับน้องๆใส่เต็มที่ใส่ทั้งแรงกายแรงใจลงไปทำให้แฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกทั้งภูมิใจสงสารในบางเหตุการณ์นะครับทุกอย่างเกิดขึ้นในการแข่งขันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดังนั้นนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนชาวไทยของเราพร้อมเพรียงกันและก็พร้อมที่จะส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับนักกีฬารวมถึงแฟนวอลเลย์บอลที่กำลังติดตามอยู่ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับเกมการแข่งขันก็จะเริ่มแล้วแล้วก็ฝากแฟนๆนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจส่งแรงใจเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวร่วมกันเชียร์วันนี้ให้มันไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรอยากจะคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับนักกีฬาส่งกำลังใจส่งแรงใจลงไปในคลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นพลังบวกให้กับน้องๆหากวันหนึ่งน้องได้มากดดูได้มาอ่านก็จะได้เป็นกำลังใจเสริมแรงให้กับน้องๆสู้ต่อไปในสนามที่สามนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็อยากฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับเชียร์อย่างมีความสุขและก็สนุกไปกับเกมถึงแม้ว่าเกมนั้นจะออกมาแพ้หรือชนะเราก็เชียร์อยู่ข้างทีมชาติไทยของเรารักวอลเลย์บอลของเรานะครับเตรียมพร้อมแล้วก็เชียร์กันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับลุยกันเลยนะครับสวัสดีครับ